สิ่งที่เราจะเสิร์ฟคนดูก็คือสิ่งที่คนดูคาดหวัง
ถ้าภาคแรกรถไฟเหาะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมว่าภาคเนี้ยเราพยายามทำให้มันเป็นแบบ
เราจะพาคุณไป2ชั่วโมงเอาให้หนำใจเลยครับ การกลับมาครั้งนี้ของธี่หยดภาค2นะครับก็เพิ่มอรรถรสคือความดุเดือดเขาเรียกว่าหลอนสะพรึงแล้วก็ยังคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับรถไฟเหาะโจทย์ที่เราคิดก็คือเราจะไม่ให้คนดูแวะไปเข้าห้องน้ำฮะต้องเข้าให้เรียบร้อยแล้วมาดูหนังเราครับ
พอภาคแรกจบเราก็มีการทำ research เก็บข้อมูลต่างๆและผลที่ออกมาอย่างแรกที่เด่นออกมานั่นคือเรื่องของความบู๊และห่ำของพี่ยักษ์นะครับนั่นคือโจทย์สำคัญที่เราต้องไปพัฒนาให้เหมือนตอบโจทย์คนดูในภาค2ว่าพี่ยักษ์เราจะไปอีกเวลหนึ่งยังไงนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราต้องทำ
ถ้ากำจัดอีผีส้นตีนนั่นไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายแน่
3 ปีที่เขาเดินทางหาผีชุดดำเขาเจอผีเยอะนะครับเพียงแต่ยังไม่เจอผีชุดดำเหมือนเขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ภาคที่แล้วเนี่ยดิบๆสู้โดยที่แบบ random ไปก่อนแต่อันเนี้ยสู้แบบมีเหตุผลแล้วก็มี item ต่างๆเพราะว่าสิ่งที่พี่ยักษ์จะเจอก็คือมวลความน่ากลัวที่มันเยอะขึ้นมีอะไรมากขึ้นจริงๆแล้วเหมือนเราวาง scene เลยว่าการเปิดตัวพี่ยักษ์ในนาทีแรกต้องทำให้คนดูรู้จักตัวยักษ์เลยว่า เขาเป็นคนแบบนี้เขามา way นี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการไปทำ workshop action มาก่อนแล้วก็ มาคุยกับพี่แบร์ว่าเนี่ยมันมี action แนวนี้ซึ่งมันก็มาผลัดกันดีไซน์กันแล้วก็มีไปเวิร์กช็อปกันคือมีหลายๆท่าที่มีการดีไซน์อะครับ
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
เราไม่ลืมว่าเราคือหนังผีครับเพราะฉะนั้นความ horror เนี่ยเรายังมี
สำหรับผมว่าคำว่าธี่หยดมันคือความหลอนผีความน่ากลัวต่อให้เราจะไป action อะไรยังไงเราไม่ลืมความเป็นผีที่เราต้องหลอนภาคแรกเขาบอกว่ารถไฟเหาะแล้วผมว่าถ้าภาคแรกรถไฟเหาะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมว่าภาคเนี้ยเราพยายามทำให้มันเป็นแบบ
แล้วก็เสริมเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัว
ใช่ใช่ผมชอบคุณค่าของเรื่องนี้ในเรื่องของความรักของครอบครัวตั้งแต่ภาคแรกนะครับต่อให้เราจะมี
คุณต่อ
action หรือจะความน่ากลัวหรืออะไรยังไงสิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้เป็นธีมที่สำคัญนั่นคือความรักของครอบครัวนี้ผมก็ไม่ลืมเราไม่ลืมที่จะต้องเสริมตรงนี้ครับ
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าฐานกินคนไปที่นั่นก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ
ในเรื่องนี้ location มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับมีทั้งแบบมีทั้งป่ามีทั้งโรงแรมภาคที่แล้วไปกาญจนบุรีภาคนี้ไปอุตรดิตถ์พิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนในป่ามันก็ต้องมีหลาย character ในป่าที่แบบป่าที่มีผีดงขโมดเงี้ยมันจะเป็นยังไงมันก็ต้องหาหลายจุดไม่ใช่ว่าป่าที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือความตั้งใจของผมกับพี่คุ้ยว่าเฮ้ยคิดว่าภาคแรกคนเขาให้ความสนใจขนาดนั้นแล้วเราแบบอยากจะคืนกำไรให้แบบความรู้สึกหลอกหลอนในป่ายังไม่พอเพราะมันคือที่โล่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจัดให้ในที่แคบคือทิ้งไม่ได้ก็คือโรงแรม อันนี้เป็นที่เราดีไซน์คิดมาแต่แรกว่า คนจะได้แบบโอ้โหสนุกกับความเสียงใบไม้เสียงสัตว์เสียงอะไรนั่นแต่ในโรงแรมในที่แคบในหลืบในหน้าต่างในอะไรพวกนี้เราก็อยากจะให้ผู้ชมได้สนุกไปหลายๆแบบเลยครับผมคิดว่าสมัยนี้คนเข้าโรงหนังเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะ ยากนะครับด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็คิดว่าผมทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งทั้งทีเนี่ยเรื่องนี้มันจะต้องตอบโจทย์ที่แบบให้เขาคุ้มค่าที่สุด เพราะฉะนั้นมันถูกดีไซน์มาแต่แรกว่า production มันจะต้องยังไงภาพต้องยังไงเสียงมันต้องเป็นยังไงเราจัดให้แบบคุ้มค่าที่สุดสนุกที่สุด
ให้มันเกินคุ้มเพราะว่าเหมือนคุณได้มาดูหนังและเป็นเครื่องเล่นชิ้นหนึ่งที่มีความสนุกสุดเหวี่ยงชนิดที่ว่าถ้าคุณไปขึ้นเครื่องเล่นเนี่ย5 นาที7 นาทีจบละอันเนี้ย เราจะพาคุณไป2 ชั่วโมงเอาให้หนำใจเลยครับธี่หยด2 วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ธี่หยด 2 วันนี้ในโรงภาพยนตร์
แย้มอยากได้ร่างเจ้ เอาร่างเจ้มาให้แย้มนะ